อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วิชาสังคมในวันนี้นะคะ เราจะมาต่อจากสัปดาห์ก่อนนะคะ เรื่องของประเภทของสหกรณ์ สหกรณ์ในประเทศไทยแบ่งได้ออกเป็น 7 ประเภทได้แก่ 1. สหกรณ์การเกษตร คือสหกรณ์สำหรับผู้ประกอบอาชีพด้านการเกษตร โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้สมาชิกดำเนินกิจกรรมร่วมกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพของสมาชิก และช่วยยกฐานะความเป็นอยู่ของสมาชิกให้ดีขึ้น วัตถุประสงค์ของสหกรณ์ ให้สินเชื่อเพื่อการเกษตร ส่งเสริมความรู้ในด้านการเกษตร จำหน่ายวัสดุและเครื่องมือ จัดหาเงินทุนกู้ยืมให้แก่สมาชิก ประเภทที่ 2 สหกรณ์การประมง คือสหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นในกลุ่มที่ประกอบอาชีพประมง เพื่อแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในการประกอบอาชีพประมง วัตถุประสงค์นะคะ ให้ความรู้ในเรื่องของการประมง จัดหาเครื่องมือการประมง จัดหาตลาดให้แก่สมาชิก จัดหาเงินทุนกู้ยืมให้แก่สมาชิก ประเภทที่ 3 สหกรณ์นิคม คือสหกรณ์การเกษตรในรูปแบบหนึ่งที่มีการดำเนินกิจการ จัดสรรที่ดินทำกินให้ราษฎร และจัดสร้างปัจจัยพื้นฐานและการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่อาศัย ควบคู่ไปกับการดำเนินการจัดหาสินเชื่อและแปรรูปการเกษตร การส่งเสริมอาชีพ วัตถุประสงค์นะคะ หาที่ดินจัดสรรให้แก่ผู้ประกอบอาชีพทางการเกษตร จัดสรรบริการด้านสาธารณสุขให้แก่สมาชิก ประเภทที่ 4 สหกรณ์ร้านค้า คือสหกรณ์ที่มีผู้บริโภครวมกันจัดตั้งขึ้น เพื่อจัดหาสินค้า เครื่องอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายให้แก่สมาชิกและบุคคลทั่วไป เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนในการซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค วัตถุประสงค์นะคะ จัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคที่สมาชิกต้องการมาจำหน่าย ส่งเสริมให้รู้จักการประหยัดและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ประเภทที่ 5 สหกรณ์ออมทรัพย์ คือสถาบันทางการเงินรูปแบบหนึ่ง ที่มีสมาชิกเป็นบุคคลซึ่งประกอบอาชีพเดียวกัน หรือที่อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน วัตถุประสงค์นะคะ ส่งเสริมให้สมาชิกนั้นรู้จักการออมเงิน ให้กู้ยืมเงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำเมื่อเกิดความจำเป็น ประเภทที่ 6 สหกรณ์บริการ คือสหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นโดยมีสมาชิกที่ประกอบอาชีพเดียวกัน หรือได้รับความเดือดร้อนในเรื่องเดียวกัน โดยยึดหลักการประหยัด การช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อแก้ปัญหา รวมทั้งการส่งเสริมอาชีพเพื่อให้เกิดความมั่นคง วัตถุประสงค์นะคะ ประกอบธุรกิจด้านการบริการตามประเภทที่จัดตั้งขึ้น ให้กู้ยืมเงินแก่สมาชิกและช่วยเหลือด้านกฎหมาย ประเภทที่ 7 สหกรณ์เครดิตยูเนียน คือสหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นในกลุ่มผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน หรือประกอบอาชีพเดียวกัน เช่น ชุมชน หมู่บ้าน โรงงาน วัตถุประสงค์ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยให้สมาชิกนำเงินมาสะสม เพื่อเป็นกองทุน เพื่อให้สมาชิกที่มีความจำเป็นกู้ยืมเงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำ
วันนี้มีการบ้านหนึ่งข้อนะคะนักเรียน ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูทางไลน์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ